สวัสดีครับ อยู่กับผมเอกพล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู พี่ๆกรมทางเขา ทาสีป้ายจราจรนะครับ กับเสาหลักโค้งกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า วิธีการทาสีป้ายกับทาสีหลักโค้งเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับเขาก็เลยเนี่ยทาสีป้ายจราจรนะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ พอดีตอนนี้ ก้อนเมฆอย่างที่ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ หรือพี่ๆน้องๆเห็นกันเนาะ ก้อนเมฆตอนนี้เป็นก้อนเมฆ กำลังก่อตัว หนานะครับ ข้างนอกก็เหมือนบรรยากาศจะเริ่ม จะเริ่มครึ้มนะครับ แต่ก็ถามว่ามีแดดไหมก็มีนะครับ มี เนาะ มีแดดแล้วก็ร้อนร้อนเหมือนกันนะครับ นี่แหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่กรมทางเขาทำกันเนาะ ก็ไม่ใช่มาตรวจสอบพี่ๆเขาครับ แต่ขออนุญาตแล้วนะครับ ขออนุญาตการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วเนาะ นะครับ ก็ขออนุญาตพี่ๆเขาแล้ว ขออนุญาตถ่ายวิดีโอ อ่า เห็นตัวบุคคลเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้ขออนุญาตเขาแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ครึ้มนะครับ ตอนนี้อ่า ผมก็อยู่เขต สุโขทัยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อ่าท่าฉนวนนะครับ ท่าฉนวนน้ำเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ผมอยู่แถวนี้เนาะ เราก็ได้อ่า มาทำงานกันอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ พอดีเขตรับผิดชอบเราก็จะถึงถึงถึงน้ำเรื่องถึงนี่แหละครับ ถึงท่าฉนวนนะครับ นี่เลยเขาก็จะ ทาสี หลักโค้งนะครับ ทาสีป้ายเสาป้ายหลักป้ายนะครับ โค้งนี้เขาก็จะเสร็จกันแล้วเนาะโค้งนี้ก็พอดีเมื่อเช้าผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ พอดี อ่า เนื่องจากผมต้องถ่ายรูป อ่าเก็บงานถ่ายรูปงานให้เขาเนาะ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอนะครับไม่ใช่ใช้กล้องแต่ประการใดเนาะใช้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอา นะครับ ก็ถ้าไม่ชัดเจนยังไงก็ขอโทษกับพี่น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตอ่า ไปรับเขาแล้วไป ลงอีกโค้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นโค้งที่สองเนาะเมื่อกี้ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ ที่ตัดคลิป ไปก่อนเนาะ เพราะว่าผมต้องรับเขามาส่งคลิปอ่ามาส่ง <laughs> โอ้ยโทษทีนะครับ มาส่ง อ่าโค้งที่สองนะครับ นี่คือโค้งที่สองที่เขาจะต้องทาสี อ่าหลักกันโค้งกับป้ายจราจรนะครับ พอดี ตอนนี้ก็เริ่มครึมแล้วนะครับ พี่น้องเริ่มครึมแล้วนะ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วเนาะ ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้องช่วยกันเนาะ ผมจะได้มีอ่ากำลังใจถ่ายคลิป ให้ดูอีกนะครับ คลิปของผมนี่ <laughs> มันก็จะเป็นหลายๆคลิปหน่อยเนาะผมไม่ได้เจาะจงว่า ผมจะต้องทำเรื่องไหนนะครับ คือผมก็จะ อันไหนที่ผมอยากให้พี่น้องดู ผมก็จะถ่ายถ่ายให้ดูนะครับ ก็คือเรา เราก็อยากให้พี่น้องได้รับรู้ได้ดูนะครับว่า อ่า กรมทางก็ทำงาน <laughs> พอได้เหมือน เหมือน ยังไงอะครับ เหมือนชาวนาเหมือนไร่อ้อยเหมือนกันเนาะทำงานตากแดดเหมือนกันนะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดไป ผมก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้องที่ได้รับชม คลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ เนาะ ฝากด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่วยๆกันเนาะ ผมก็จะอาจ จะถ่ายไปได้อีกสักพักนึงนะครับ พอดี ผมจะต้องมีภารกิจไปทำนะครับ มี งานต้องทำเนาะ ต้องขอโทษพี่น้องด้วยที่ถ้าถ้าเกิดมันสั่นหรือเราถ่าย ให้ดูน้อยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดีตอนนี้อ่าผมก็อยู่ในรถนะครับ อยู่ในรถเพราะว่า อ่าตอนนี้เราต้องขยับรถตามเขาไปก่อนนะครับ เพื่อดูการจราจรนะครับ เพื่อ ดูแลความปลอดภัยให้กับเขานะครับ เปิดไฟแวบๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องเอกพล Channel นะครับอ่าส่วนช่องรักเฮฮา Channel นั้น พอดี ผม อ่าไม่ได้เล่นแล้วนะครับ พอดีมันโดนบล็อกอะไรสักอย่างนะครับ ใช่ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายมากเลยนะครับ ช่องนั้นเนาะแต่ยังไงก็ไม่เป็นไรนะช่องนี้ก็ผมก็ทำมานานเหมือนกันนะครับทำมาเป็นปีนะครับ ช่องนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดใครที่เข้ามาดูก็กดติดตาม กดอ่า อ่ากดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ถ้าผมพูดผิดประการใดไป ผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังไงผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ อ่ายังไงผมก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่น้องผมก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะ อ่าออกไปถ่ายรูปให้กับเขาเนาะยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำหน้าทำงานทำหน้าที่ทำ ถ่ายวิดีโอ ให้กับพี่น้องได้รับชมอีกนะครับ สวัสดีครับ